ทุกวันนี้การแข่งขันทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้น จำเป็นต้องอัปเดตความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมอ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นอกจากจะให้ความรู้นักศึกษาในห้องเรียน ยังเชิญกูรูเจ้าของธุรกิจระดับประเทศมาให้ความรู้กับนักศึกษา
มหาวิทยาลัยที่มีจุดแข็งที่สุด เนื่องจากมีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจทั่วประเทศ ผ่านหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ถ้าว่านักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าได้คนเหล่านี้มานั่งเล่าให้เราฟัง ยิ่งเป็นส่วนเสริมที่ดีที่สุด
การเรียนกรณีศึกษาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากองค์กรที่เกิดขึ้นจริง นักศึกษานั้นจะได้เรียนรู้จากในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ทำให้เราได้เรียนรู้ปัญหาก่อนคนอื่น และทำให้เรารู้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องด้วยค่ะ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ยังร่วมกับหอการค้าไทย ในการให้บริการทางวิชาการแก่สังคม เช่น การเปิดหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ด้านการค้าและการพาณิชย์ หรือเทปคอตโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดโลกกว้างสู่อนาคต